갑자기 내게 나타나준 너. 난 아 무 말 도 할 수가 없었 지.
ทุกคนวันนี้นะคะเราก็ มีเวลาแล้วเนาะก็คือวันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าที่เราไปทำจมูกมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก็คือเดี๋ยวบอกคร่าวๆก่อนว่าเริ่มแรกเนี่ยก่อนที่จะทำเนาะทรงจมูกดาวอะค่ะก็คือทรงเดิมแบบนี้แหละแต่ว่าตรงเนี้ยตรงดั้งเนี่ยเนาะไม่มีเลยคือถ่ายรูปปุ๊บตรงนี้จะแบบขาวมากเป็นพื้นที่แบบกว้างๆเลยก็เลยแบบตัดสินใจไปทำก็คือแบบอยากทำมาตั้งนานแล้วแล้วก็ได้มีโอกาสเริ่มแบบเออมีรายได้มากขึ้นมีแบบแบบพร้อมที่จะทำแล้วก็เลยตัดสินใจไปทำนะคะซึ่งก็คือเราอะใช้เวลาศึกษาเรื่องการทำศัลยกรรมจมูกเนี่ยมาทั้งหมดสามปีก็คือน้องสาวเราอะไอ้เจ้าดีมอะก็คือทำจมูกไปตั้งแต่นางมาฝึกงานไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนั้นก็ก็คิดจะทำด้วยแต่ก็ยังไม่เคยศึกษาเลยและทีนี้พอเห็นน้องดีมทำก็เออมันก็โอเคนะไม่บวมไม่ช้ำก็คือแบบปกติมากๆเราก็เลยรู้สึกว่าการทำศัลยกรรมจมูกเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่แบบเคยเบี่ยงมาก่อนมันด้วยนวัตกรรมด้วยมั้งเราก็เลยคิดว่ามันน่าจะทำให้แบบพอมันเริ่มแบบดีขึ้นอ่ะเออมันก็เลยแบบดีกว่าสมัยก่อนอะไรเงี้ยก็เออมันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดแม่เรายายเราทางบ้านอะไรเงี้ยก็เลยแบบเหมือนกับเปิดใจเรื่องศัลยกรรมมั้งตั้งแต่น้องสาวต้องขอบคุณน้องสาวนะที่นางไปทำจมูกก่อนตอนเราก็เลยแบบง่ายมากๆในการที่จะแบบเออแม่หนูจะไปทำจมูกนะอะไรเงี้ยเออก็ไม่ได้มีการห้ามอะไรจากที่บ้านอืมก็คืออย่างที่เราบอกแล้วเราศึกษามาสามปีเรื่องการทำศัลยกรรมก็คือดูจมูกด้วยแล้วก็อย่างอื่นไปด้วยเหมือนกันแต่วันนี้จะพูดถึงเรื่องทำจมูกก่อนซึ่งการทำศัลยกรรมจมูกเนี่ยที่เรารู้นะที่เราเข้าใจก็คือมันจะมีทั้งหมดตอนเนี้ยก็คืออย่างแรกก็คือเป็นการเสริมใส่ซิลิโคนเข้าไปในจมูกเราเนาะก็คือใส่ซิลิโคนล้วนๆอาจจะจะมีแบบซิลิโคนแบบสำเร็จรูปหรือว่าเอ่อซิลิโคนที่ต้องมาแบบเหลาเองอะไรอย่างนี้แล้วก็ก็คือใส่แต่ซิลิโคนเลยอย่างที่สองก็คือเป็นใส่ซิลิโคนเข้าไปแล้วก็แต่งปลายตรงเนี้ยค่ะแต่งปลายจมูกด้วยกระดูกหลังหูกระดูกอ่อนหลังหูซึ่งก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นเทคนิคที่ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่ามันมีมาตั้งนานแล้วเนาะแล้วก็ตอนนี้มันมีพอมีกระดูกหลังหูใช่ไหมแล้วก็จะมีเนื้อเยื่อเทียมซึ่งก็คือซิลิโคนเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่ามันน่าจะอันนี้เราก็ไม่ได้ศึกษาว่ามันเป็นยังไงเนาะแต่รู้ว่าเป็นเนื้อเยื่อเทียมแล้วก็เป็นซิลิโคน แล้วก็แบบที่สามก็คือใช้เนื้อเยื่อก้นกบมาทำปลาย ก็คือเราอะใช้เทคนิคนี้ เราพยายามหานะ คือตอนแรกอะเราก็จะใช้หลังหูนี่แหละ ก็แต่ทีนี้เราเป็นคนชอบมัดผม แล้วก็ชอบแบบโชว์หูตลอด อืม เพราะว่าเป็นคนเจาะหูเยอะมาก ก็เลยต้องมัดผมอะก็เลยแบบไม่โอเค ไม่ ไม่คิดที่จะทำ ไอ้วิธีที่เป็นกระดูกหลังหูเลย จนเราไปเจอคลินิกนึง เอ่อ ตอนนั้นเราไปดูที่ โซเมโกะ อืม ที่เป็นของคุณหมอมิวเนาะ เป็น ลูกศิษย์ ดอกเตอร์มนัสเหมือนกัน ก็คือ เทคนิคเขาอะก็คือจะมีการใช้เนื้อเยื่อก้นกบอะก็คือที่ก้นนะ เป็นเนื้อที่ก้นมาช่วย ในการเสริมปลายตรงเนี้ย เพื่อไม่ให้มันทะลุ เราถามเขาว่ามันต่างกันยังไงกับ เอ่อ ซิลิโคน เอ่อ กับอะไรนะ เนื้อเยื่อเทียม หรือว่า กระดูกอ่อนหลังหู ซึ่งคุณหมอนะเขาก็แนะนำว่าถ้าเป็นเนื้อเยื่อเทียมเนี่ย คือมันก็เป็นซิลิโคนไง มันก็จะ มันก็ต้องมีวันหมดอายุอะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าอย่างเป็นกระดูกหลังหูก็ดี เพราะมันเป็นวัด มันเป็นอวัยวะภายในร่างกายเราเนาะ แต่พอเดี๋ยวถ้านานๆไปอ่ะ คือเราเข้าใจคำว่ากระดูกอ่ะ มันก็จะต้องขึ้นเป็นรอยใช่ไหม อันเนี้ย อันนี้คุณหมอก็พูด แต่เราไม่รู้ว่ามันจะเป็นรอยขนาดไหนเหมือนกันนะนะ ก็ยังไม่เคยเห็นว่าคนที่ไปทำกระดูกที่ใช้เทคนิคกระดูกหลังหูเนี่ย มัน ชัดไหมหรืออะไรยังไงอะไรเงี้ย แล้วก็เทคนิคที่เราเลือกก็คือเทคนิคเสริมรองปลายด้วยเนื้อเยื่อก้นกบ อันเนี้ยเราโอเคมากๆ เพราะว่ามันใช้เนื้อ เนื้อที่ไม่ได้ผสมกระดูกอะ เป็นเนื้อล้วนๆเลยจากก้นเรา เออ เอามา รองปลายเพื่อกันทะลุ แล้วมันก็จะไม่เป็นรอยไง เออ ก็เลยแบบโอเคเราเลือกเทคนิคนี้ สรุปเราก็คือแบบดูดูดูจนแบบโอเค ตัดสินใจจะทำที่โซเมโกะ แต่ เหมือนก็แบบคุณหมอมิวเขาไปได้รางวัลหรืออะไรมาสักอย่างนั่นแหละ ราคาก็คือแบบพุ่งไปเยอะมากทะยานไปหลักสี่หมื่นอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบ โอเคล้มเลิกไปแล้วนะ จะไม่ทำ จนสุดท้ายอ่ะ เหมือนแบบ คือก็อยากทำ ก็เลยแบบไปหาหาหาจนเจอ ก็ได้ไปเจอกับ อะไรนะ ก็ไปเจอ ไอ จี เนาะ เป็น คลินิกชื่อ เมดเมติก บายเมโกะ ก็ซึ่งเป็นของในเครือของคุณหมอมนัสเหมือนกัน เราก็เลยโอเค ตัดสินใจเอาที่นี่เลย เป็นการตัดสินใจที่ไวมาก เป็นการจองที่ สามนาทีกดโอนเงินอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็คือพอเราถามถามถามเขา แล้วคือเซลล์อะตอบดีไง ตอบเร็ว ตอบไวอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบโอเค ตัดสินใจ แล้วก็โอนมัดจำไป แล้วก็นัดวันผ่าตัดนะคะ แล้วก็พอถึงวันผ่าตัดก็คือเข้าไป ผ่าตัด ก็คือไม่มีการนัดคุยกับคุณหมอก่อนนะ มีแต่การคุย มีส่งรูป ส่งอะไรไปให้แบบคุณหมอประเมินอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเจอคุณหมอเลยอะวันที่ผ่าตัดก็คือวันที่ สิบสอง มีนาที่เราไปเนาะ ก็คือคุยกับคุณหมอสักพักหนึ่งเลยอะกว่าจะได้ทำ เพราะว่าเราทำจมูกครั้งแรก แล้วก็อยากทำแค่ครั้งเดียวให้มันดีๆไปเลยอะไรเงี้ย ก็คือเราไม่ได้อยากเอาสูงมาก ก็คือแค่ให้มันมีดั้งอะตรงเนี้ยให้มันดูมีมิติแค่นั้นเอง เพราะว่าจมูกเดิมตอนแรกอะคุณหมอยังบอกเลยว่าแบบก็จมูกทรงเดิมอะโอเคแล้ว แต่ว่าดั้งมันไม่มีเลย <laughs> คือจะดีใจหรือจะเสียใจดี เออ แต่ก็คือตอนนี้ก็แบบทำมาแล้วก็ชอบมาก อืม อันนี้ ยี่สิบ วันได้แล้วค่ะ อันนี้ตอนที่เราอัดคลิปนี่คือวันที่ ยี่สิบ ของการไปทำศัลยกรรมจมูกมาเนาะ ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าตอนที่วันที่ไปทำเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะ ก็คือเริ่มแรกนะ ก็พอไปถึงแล้วก็ยื่นบัตรประชาชนให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ เพื่อเขาจะลงประวัติเรานู่นนี่นั่น แล้วก็เขาจะให้เราทำแบบสอบถาม ซักประวัติก็คือมีสี่แผ่นที่เราต้องกรอก เป็นแบบประวัติให้คำยินยอมหรืออะไรพวกเนี้ย ก็คือเป็นข้อมูลส่วนตัว ก็คือกรอกพอกรอกเสร็จปั๊บก็นั่งรอ นั่งรอพยาบาลเรียกอีกทีหนึ่ง ก็คือพอกรอกอะไรเสร็จเนี่ย ก็จะมีน้องที่เป็นเซลล์ใช่ไหมคะ ก็จะมาสอนเรา สอนวิธีล้างแผลในแต่ละวันทั้งที่ก้นด้วยแล้วก็ที่จมูกด้วยว่าล้างยังไง มียาอะไรบ้างก็แนะนำว่าให้ใช้ยังไงประคบยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็คืออธิบายละเอียดมาก พอจบจากน้องที่อธิบายเสร็จปั๊บ แล้วก็นั่งรอแป๊บหนึ่งประมาณห้านาทีก็ขึ้นไปจ่ายเงินนะคะ ก็คือจะต้องจ่ายเงินก่อนที่จะรับการทำศัลยกรรมนั่นเอง พอจ่ายเงินเสร็จน้องเขาก็พาขึ้นไปรอที่ชั้นที่ต้องทำศัลยกรรม ก็คือไปนั่งรอที่หน้าห้องเนาะ สักพักหนึ่งคุณพยาบาลผู้ช่วยอ่ะ ก็พาเราไปเปลี่ยนชุด ก็คือเราต้องทำที่ก้นใช่ไหม ก็เลยต้องเปลี่ยนกางเกงในด้วย ก็คือใส่กางเกงในกระดาษนั่นเอง แล้วก็เสื้ออะไรก็ใส่เหมือนเดิม แค่เปลี่ยนกางเกงเฉยๆนะคะ อืม แล้วก็พอเสร็จปั๊บก็คือทำความสะอาด เขาก็จะให้ล้างหน้า นู่นนี่นั่น พอทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาก็พาเราเข้าไปอีกห้องหนึ่ง ซึ่งเขาก็ตัดขนจมูกเรา ทำการตัดขนจมูกทั้งสองข้างเนาะ แล้วก็ทำความสะอาด อืม พอพร้อมแล้วก็เข้าไปนอนรอที่ห้องผ่าตัดนะคะ ก็คือนอนรอคุณหมอและ ก็คือเราวันนั้นเป็นคิวแรกของคุณหมอเบนที่ไปทำ ก็ถามว่าตื่นเต้นไหม ก็ตื่นเต้น เพราะว่าจะมีดั้งแล้ว แต่ถามว่ากลัวไหม ไม่กลัว เพราะว่าเคยผ่าตัดมาแล้วครั้งนึง ก็เลยว่าเออ ก็ ก็แค่ผ่าตัดคงไม่รู้สึกอะไรหรอกอะไรเงี้ย ทีนี้พอคุณหมอมา ก็ คุยกับคุณหมอเนาะ ก็ตามที่เล่าไปอะไรว่าคุณหมอบอกว่าทรงจมูกเดิมของเราอ่ะมันทรงอ่ะดีอยู่แล้ว แต่ว่าแค่ไม่มีดั้งตรงเนี้ยเลย ไม่มีมิติ ไม่มีอะไรเลย แล้วก็ปีกแอบแบบจมูกบานนิดนึง เพราะว่าปกติเราอะชอบเล่นทำจมูกบานกับเพื่อนไงแบบเนี้ย เออ มันก็เลยแบบบาน แต่ว่าเราก็ไม่ได้ตัดปีกจมูกนะ ตอนทำมาแล้วก็คือแบบแค่ใส่ซิลิโคน แล้วก็รองปลายด้วยเนื้อเยื่อก้นกบเฉยๆนะคะ ก็พอคุยกับคุณหมอเสร็จ ก็ ขั้นตอนแรกก็คือให้นอนคว่ำเลยค่ะ เพราะว่าคุณหมอจะเอาเนื้อจากก้นเราก่อนครั้งอย่างเป็นอย่างแรก ก็คือนอนคว่ำแล้วคุณหมอก็ทำเช็ดแผลฉีดยาชา อันนี้คือแบบ รู้สึกแค่จึ๊กเดียว แล้วก็ไม่รู้สึกอะไรอีกเลย คือผ่านไปประมาณแบบแค่ห้านาทีเองมั้ง คุณหมอบอกว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นอนหงายได้เลย คือแบบเฮ้ยไวมาก ไม่รู้สึกเลย รู้สึกแค่ครั้งเดียวตอนที่เข็มจิ้ม เข็มไอยาชาจิ้มลงไปที่ก้นแค่นั้นเลย แล้วคือพอเสร็จแล้วแบบ หึ เสร็จแล้วเหรอ อะไรเงี้ย ก็คือแบบเออ ก็คือแบบหมอมือเบามาก หรือว่าเพราะว่าฤทธิ์ยาชาแรงมากก็ไม่รู้ ก็เลยไม่รู้สึกอะไรนะคะ เสร็จปั๊บพอนอนหงาย คุณหมอก็เริ่ม คุณพยาบาลผู้ช่วยกับคุณหมอก็เริ่มเอาผ้าปิดหน้าปิดตาเรา ก็คือเหลือแค่จมูกแหละ ที่คุณหมอจะเห็น และซึ่งเราก็แบบ ก็มองไม่เห็นเลยนะ ปกติเขาบอกว่าเหมือนผ้ามันจะแบบมีรูมีช่องให้เราแบบเห็นบ้างอะไรเงี้ย คือวันนั้นอะเราอะหลับตาแบบนอนเลยอะเออ ก็คือแบบชิลมาก แล้วก็คุณหมอก็คือชวนคุยตลอดเลยตอนที่ทำระหว่างที่ทำ ก็คือตอนทำเนี่ย ที่เขาบอกว่า ฉีดยาชาที่จมูกเจ็บมาก สารภาพว่าเจ็บจริงๆ <laughs> คือปกติเราจะเป็นคนแบบฉีดนู่นนี่นั่นใช่ไหม แล้วก็ก็ไม่ได้เจ็บขนาดนี้ แต่ถ้าถามว่าเจ็บขนาดไหนมันไม่ได้แบบ เจ็บขนาดแบบทนไม่ได้อะก็คือจึ๊กจึ๊กนึงใช่ไหม ตรงเนี้ย เข็มแรกอะจึ๊กแรกคือแบบเหมือนเราตกใจแหละ เราก็เลยแบบ เฮ้ย มันตกใจด้วย แล้วก็แบบ เอ้ย มันทิ่มฉันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบน่าจะเป็นความรู้สึกตกใจมากกว่า ถามว่าเจ็บมากไหม คือเราอะเคยฉีดสิวตรงรอบปากอะ ฉีดสิวอักเสบอะ อารมณ์แบบนั้นเลย คือมันไม่ได้เจ็บแบบทนไม่ได้อะ คือมันเจ็บเหมือนฉีดสิวตรงที่ปากเลยอะ คือถ้าฉีดสิวที่ปากได้ก็คือฉีด อันนี้ก็คือแบบอารมณ์เดียวกันเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณหมออีกแหละ เพราะว่ามือเบามาก แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย อันนี้เรามารู้ทีหลังนะว่าคุณหมอฉีดตรงนี้ใช่ไหม และหลังจากนั้นเขาก็ฉีดไล่ขึ้นมา ไล่ขึ้นมาตรงเนี้ย คือจิ้มไปเยอะมากเลยนะ แต่เราไม่รู้สึกแล้วไง เรารู้สึกแค่ครั้งแรกครั้งเดียว แต่ความจริงคือคุณหมอฉีดไล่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 ขึ้นมาจนถึงตรงเนี้ย ฉีดยาชาให้เราอะ แล้วก็สองเข็มสุดท้ายคือฉีดตรงนี้ กับตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้เรารู้สึก เออ แล้วก็จบฉีดยาชา รอประมาณห้านาทีมั้ง คุณหมอก็เริ่มผ่าตัด ซึ่งเราไม่รู้เลยนะว่าเขากรีดอะไรเราตอนไหน คือไม่รู้เรื่องไม่รู้สึกเลย มันช้ามากมั้ง ก็เลยแบบไม่รู้สึกเลย แต่ว่าถามว่าได้ยินเสียงไหมได้ยินตอนที่ตะไบ เพราะว่าอันนี้เราอะตะไบด้วย เพราะว่า เหมือนคุณหมอบอกว่าถ้าการที่เราตะไบอะมันจะทำให้ กระดูกเรามันเรียบใช่ไหม แล้วพอเวลาเอาซิลิโคนไปวางอะมันจะ มันจะ มันจะรับ รับ ไปกับจมูกเราอะ เออ รับกับกระดูกเรา เออ แล้วมันก็จะ ไม่เบี้ยวไม่อะไรอย่างเงี้ย เราก็ ก็ ก็เป็นเทคนิคของคุณหมอนะ อันนี้เราก็รู้เท่านี้ ก็ ก็ได้ยินเสียงตอนตะไบแหละ คืด คืด คืดประมาณแบบ สามสี่ ครั้งมั้ง แล้วก็นอนนิ่งๆให้เขาทำ ก็มันไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรนะคะ ก็ทำไปสักพักหนึ่งก็เหมือนเอาซิลิโคนมาใส่หรือเปล่า ไม่รู้ ไม่รู้ขั้นตอนเลย แต่ได้ยินแค่เสียงตะไบอย่างเดียว เขาก็ทำ ทำ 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 สักพักผ่านไป ก็ไม่นานนะ น่าจะประมาณสิบนาทีมั้ง ที่เขาทำ เขาน่าจะเหลา เหลา คุณหมอเขาน่าจะเหลาซิลิโคนน่ะแหละ แล้วก็เอามาทาบมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วจนคุณหมอคิดว่าพอใจแล้ว เขาก็เปิด คุณพยาบาลก็กระจกมาให้จ้ะ แล้วก็ส่องให้เราดูว่าเราแบบโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนั้นอะบอกตรงๆเลยนะว่าเราไม่รู้ว่ามันโอเคหรือเปล่าเว้ย <laughs> เพราะว่าเราไม่เคยมีดั้งใช่ไหม เราไม่รู้ว่าขนาดไหนมันถึงจะโอเคหรือไม่โอเคเว้ย เราก็แบบ อืม เราก็เลยไม่มีคำตอบให้คุณหมอจ้ะ แล้วเราก็หันไปถามคุณหมอว่า แล้วคุณหมอว่ามันโอเคไหมคะ คือเราฝากความหวังไว้กับคุณหมอเลย เราบอกคุณหมอว่าเราไม่ได้อยากเอาสูงมาก คือแบบเราแค่อยากมีดั้งตรงนี้ให้มันดูมีมิติเฉยๆ คุณหมอก็เลยบอกว่า อันนี้แหละคือหมอจัดให้แบบ เข้ากับหน้าเราที่สุดแล้ว เพราะว่าถ้าสูงกว่านี้หน้ามันจะแข็ง แล้วคือปกติหน้าเราอ่ะเป็นคนดุอยู่แล้ว ถ้าเราทำหน้านิ่งๆหรือหน้าปกติ ถ้าไม่หัวเราะก็คือแบบจะดุมาก ซึ่งถ้าจมูกเราอ่ะมันพุ่งขนาดนั้นอ่ะ ยิ่งแข็งไปอีกหน้าก็จะยิ่งดุไปอีก เราก็เลยแบบโอเคงั้นเอาตามนี้เลยค่ะคุณหมอ คือเราฝากความหวังไว้ที่คุณหมอแหละ คุณหมอก็เลยโอเคจัด อันนี้เราก็ทำการเย็บปิดแผลให้ อืม ก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ แล้วก็รู้สึกอีกทีก็คือตอนที่แบบพอเย็บปิดแผลใช่ไหม เหมือนเขากดกดกดอะไม่เข้าใจว่ากดทำไมเหมือนกัน น่าจะกดแรงอยู่นะ เพราะว่ารู้สึกได้ถึงว่าแบบมันกดอะ มันเป็นแบบแรงกดลงมาที่หน้าเราอะ ที่จมูกเราอะ เออ เราก็ไม่รู้ว่าเขากดขนาดไหน แต่ว่าณตอนนั้นอะ มันไม่มีความรู้สึกเจ็บหรืออะไรเลย ก็เลยชิลมาก เป็นการทำจมูกที่ เหมือนไปน้องที่ออฟฟิศบอกว่าเหมือนพี่ดาวไปแบบฉีดยาหาหมอธรรมดาค่ะ <laughs> ทำไมชิลจังอะไรเงี้ย เออ เราก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันว่ามันชิลมาก ใครที่กลัวอยู่ก็คือไม่ต้องกลัวนะ เออ ไปทำได้เลย อยากทำก็ทำเลย ความสวยรอไม่ได้จ้า เออ และทีนี้ก็คือเราทำเสร็จแล้วใช่ไหม ก็เย็บนู่นนี่นั่น พยาบาลก็มาทำความสะอาดแผลให้ แล้วก็พอจัดการอะไรเสร็จแล้วก็คือเราก็ เซลฟี่กับคุณหมอด้วย เพราะว่าทีมเนี้ยน่ารักมาก ระหว่างที่ทำก็คือแบบคุยเรื่องตลกกัน ร้องเพลงกันด้วยนะ เออ ก็คือแบบ เราก็ผ่อนคลายอะไรเงี้ย อ้อ ลืมบอกว่าก่อนผ่าตัดอะค่ะ ตอนที่เขาตัดขนจมูกเราเสร็จแล้วใช่ไหม คุณพยาบาลเขาก็ให้เรากินยาคลายเครียดหนึ่งเม็ดก่อนที่จะผ่าประมาณครึ่งชั่วโมงเหมือนกัน ก็ ก็ดีนะ เราว่าก็โอเค เสร็จปั๊บพอ อ่ะ พอทำอะไรเสร็จสับเรียบร้อย เขาก็ย้ายเราไปที่ห้องพักฟื้น เพราะว่าเหมือนยาที่เรากินอ่ะ มันทำให้เราเบลอ เขาก็กลัวเราจะไปเป็นลมข้างนอกมั้ง เพราะวันนั้นเราไปทำคนเดียว แล้วก็กลับคนเดียว ไปเองกลับเองจ้ะ อืม เก่งมาก ก็คือนอนพักประมาณครึ่งชั่วโมง เราก็รู้สึกโอเคแล้วเราก็เลยรับยารับเจลประคบอะไรเงี้ย แล้วก็กลับหอเนาะ ก็คือจบแล้วสำหรับการวันที่ไปศัลยกรรม แล้วก็พอหลังจากกลับมาเนี่ย ก็คือเราประคบเยอะมาก ประคบเย็นประคบ ประคบหมดเลยอะ คือเขาบอกว่าประคบมากเท่าไหร่ยิ่งดี ไม่ต้องเป็นเวลาก็ได้ เราก็เลยประคบตลอดเวลา เพราะว่าเราลางานเลย เราทำวันพฤหัส ก็คือลางานพฤหัสศุกร์สองวัน แล้วก็เสาร์อาทิตย์พัก วันจันทร์ไปทำงานจ้า อันนี้จะเล่าให้ฟังตอน ตัดไปคลิปหน้าไหม ว่า ระหว่างที่พักฟื้นเนี่ย หลังจากที่ทำแล้วอ่ะ เรา รู้สึกยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง งั้นเดี๋ยวอันนี้เอาไว้คลิปหน้าดีกว่า เพราะว่ามันเริ่มยาวแล้ว เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อกันเนาะ ก็คือเอาสรุปคร่าวๆก่อนละกัน ในวันที่ไม่ทำศัลยกรรมเนี่ย ก็ ไม่มีความเจ็บ เลยตอนทำ รู้สึกแค่ครั้งเดียวตอนที่เข็มจิ้มที่ก้น เข็มจิ้มยาชาที่ก้น อันนั้นคือรู้สึกครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองก็คือตรงนี้ นอกนั้นก็คือแบบไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลย ทำเสร็จก็ไม่เจ็บ กลับบ้านก็ไม่เจ็บนะคะ ก็คืออยากให้ทุกคนน่ะที่แบบกำลังตัดสินใจอยู่หรืออยากทำจมูกแต่ว่ากลัวเจ็บ กลัวฉีดยาชาแล้วแบบทนไม่ไหวหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือลืมเรื่องนี้ไปเลย เราต้อง โฟกัสค่ะว่าแบบเราอยากสวย ฉันอยากทำศัลยกรรม ฉันจะทำจมูก ฉันจะมีดั้ง ก็คือตัดสินใจไปเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเรื่องความเจ็บ เพราะยังไงมันทุกคนต้องได้ฉีดยาอยู่แล้ว ถ้าเคยฉีดสิวก็คือแบบรอด ยังไงเธอก็ อยู่ได้ ทำได้ เชื่อเรา อืม แล้วก็ เอ่อก่อนที่จะทำจมูกใช่ไหม มันก็ต้องมีการเตรียมตัวนิดนึง แล้วเดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังคลิปหน้าเลยทีเดียวเนาะ ก็จะเป็นคลิปหน้าเจอกันก็คือจะเป็นเรื่องการเตรียมตัวก่อนศัลยกรรม การปฏิบัติตัวหลังศัลยกรรม แล้วก็ระหว่างที่พักฟื้นเนี่ยสภาพหน้าเราความบวมความช้ำอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้าง เรากินอะไร เราดูแลตัวเองยังไง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดี บ๊ายบาย
요즘 따라 내 거인 듯 내 거 아닌 내 거 같은 너 네 거인 듯 네 거 아닌 네 거 같은 나. 이게 무슨 사이인 건지 사실 헷갈려. 무뚝뚝하게 굴지 마. 연인인 듯 연인 아닌 연인 같은 너.